สวัสดีครับ มาพบกับ Condodo Studio วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับ 5 อันดับละครเรตติ้งสูงสุดประจำปี 2556 ของช่อง 7 ต้องบอกก่อนว่านี่เฉพาะละครหลังข่าวเท่านั้นนะครับ จะมีเรื่องไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย อันดับที่ 5 ลูกไม้หลากสี ละครแนววัยรุ่นสะท้อนชีวิตและสะท้อนสังคม ที่นำพระนางรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในตอนนั้น มาหวังดันให้เป็นดาวรุ่งแนวหน้าของช่อง เรื่องนี้สามารถทำเรตติ้งได้จนถึง 17.9 และเข้ามาอยู่ในอันดับที่ 5 ประจำปีนี้ครับ อันดับที่ 4 เสือสมิง ละครบู๊แอคชั่นจากโคลิเซียม ที่นำมาผสมกับความเชื่อชาวพื้นถิ่นอย่างเรื่องเสือสมิง และในเรื่องนี้ได้พระเอกดาวรุ่งที่มีฐานแฟนคลับวัยรุ่นเยอะอย่างนัททิวไผ่งาม มารับบทเป็นเสือสมิงครั้งแรก ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้โคลิเซียมทำออกมาได้ลงตัวมากๆ และก็สนุกมากๆ จนเรื่องนี้เรตติ้งพุ่ง และได้รับการให้เพิ่มตอนออกไปนะครับผมยืดไปจนเรตติ้งไปได้ไกลกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำแต่ขณะเดียวกัน งาน CG เสือในเรื่องนี้ก็เป็นตราบาปของช่อง 7 ที่ต้องโดนล้อมาจนถึงทุกวันนี้อยู่เลยครับ อันดับที่ 3 เสือสั่งฟ้า 2 พยัคฆ์พยอง ละครบู๊แอคชั่นแฟนตาซีจากกันตนา จากการประสบความสำเร็จในปี 2554 กับภาคแรกอย่างเสือสั่งฟ้า ภาคนี้กลับมาอีกครั้ง กับการดำเนินเรื่องในรุ่นลูกรุ่นต่อมา ได้พระเอกนิววงศกรมาประกบคู่กับนางเอกนาวที่สานาถ เรื่องนี้สามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง 19.6 เกือบจะแตะ 20 อยู่แล้วครับ จึงไม่แปลกที่จะคว้าอันดับ 3 ของเราไปครองครับ อันดับที่ 2 มายาสีมุก ละครดราม่าโรแมนติกที่นำเอาพระเอกฉายาคาสโนวาตัวพ่อ อย่างวีวีรภาพ มาประกบคู่กับนางเอกแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าอย่างกรีนอัษฎาพร เรื่องนี้รับรองว่าถ้าใครได้ดูแล้วจะต้องฟินกระจายเลยทีเดียวนะครับผม และเรื่องนี้สามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง 20.2 แม้แต่กระทั่งตอนที่ยังไม่อวสานเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนจบจะไปไม่ถึงเลข 20 กว่า แต่ว่าก็ทำให้เรื่องนี้เรตติ้งพุ่งมาอยู่ในอันดับที่ 2 ประจำปีนี้เลยล่ะครับ อันดับที่ 1 อาญารักษ์ ละครดราม่าสุดรันทดแนวเข้มข้นสุดๆเลยครับผม เรื่องนี้เป็นการรีเมคจากละครที่ดังสุดๆเมื่อปี 2543 ของอีกช่องหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้นำเอามารีเมคอีกครั้ง โดยใช้นักแสดงมากฝีมือระดับแถวหน้า จึงไม่แปลกที่เรื่องนี้จะประสบความสำเร็จเรตติ้งพุ่งไปจนถึง 20.5 และเข้ามาอยู่ในอันดับที่ 1 ประจำปีนี้ ต้องบอกเลยว่าปังจริงๆครับ แถมให้อีกนิดนะครับผมกับละครก่อนข่าวหรือละครเย็นที่ปีนี้มีละครที่ปังมากๆจนทำเรตติ้งแตะ 20 อย่างเรื่องแม่ค้าที่ทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง 20.7 กลายเป็นละครเย็นที่มีเรตติ้งสูงที่สุดและก็แตะเรตติ้ง 20 เป็นเรื่องสุดท้ายของช่อง 7 ด้วยนะครับผมเรื่องนี้ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดให้กับพระเอกไมค์ภัทรเดชและก็นางเอกแม็กกี้อาภาให้กับช่อง 7 เลยล่ะครับ ครับผมและนี่ก็เป็น 5 อันดับละครหลังข่าวที่มีเรตติ้งสูงที่สุดประจำปี 2556 ของช่อง 7 มีเรื่องไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ และก่อนจากกันวันนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ